โอ้ย เดี๋ยวนี้เขาเอาใหญ่แล้วนะโอ้ยทำร้านได้แบบยิ่งใหญ่อลังการคนไทยอายเลยว่ะ
มีเต้นว่ะ
complain เลย
ฮะ
แต่งตัวมิดชิดไป <laughs> งานนี้เซอร์ไพรส์ทุกอันแน่นอน เป็นบะหมี่ไก่เตาฟืนสักอย่างนะ ซุปเป่าฮื้อไก่เตาฟืนมันฝรั่ง ซุปเนื้อยูนานเขาบอก มันฝรั่งเส้นผัดพริกหยวก แล้วก็มีผัดเนื้อแดด
อันนี้แปลกสุดเลย
ไปนั่งคุยที่โต๊ะไหม
ไปไปไป
เหมือนเราจะโดนเพ่งเล็งอยู่นะเพื่อน ผมว่าเราโดนแน่วันนี้ สวัสดีครับ COOKKIMAO ครับวันนี้มาอยู่ที่
เมืองจีน
ใช่เหรอ โอ้โห เดี๋ยวนี้เขาเอาใหญ่แล้วนะ ประเทศเขาเอาใหญ่แล้วนะ เออ บุกรุกปะเนี่ย บุกรุกหรือเปล่าโอ้ยทำร้านได้แบบยิ่งใหญ่อลังการคนไทยอายเลยว่ะ คือสมัยนี้นะ ไปไหนก็เจอแต่ร้านคนจีนนะ
เออ
เอาใหญ่แล้วนะ เอาใหญ่แล้วนะ ถ้าคนจีนแท้ๆนี่ แต่ดูจากฟอนต์คนจีนแท้แน่พอดูดิ
ถ้าอังคณานิวอ่ะใช่เลย
ใช่เลยดูดูทำร้าน คือผมบอกตรงว่า เราก็ไม่ได้แบบอ่านอกจากหมาล่านะเราก็ไม่ได้ crazy มากนะ แต่ว่าเราเห็นแล้วจนทนไม่ไหวแล้ว ยิ่งใหญ่เกินไป อร่อยจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่รู้นะ ไม่ได้สนับสนุนโดยตรงนะ แต่อยากรู้เฉยๆว่าเขาขายอะไรกัน
ก็มาลองให้ดู
มาลองให้ดู แต่ร้านนี้ไม่ใช่หมาล่านะ คุณดูเขาเขียนว่าหม้อไฟเห็ดป่าสูตรพิเศษของยูนาน ไก่ฟืนรสเด็ด ผัดพิเศษอาหารเช้าเปิดตลอดใครเรียงฟอนต์ให้แกวะ ผมว่าคนเรียงฟอนต์ให้แกมีปัญหานะอ่ะพูดจริงๆนะร้านสวยอ่ะถูกไหม
อืม
แต่งตกแต่งสวยงาม มีทางเข้าที่เป็นเหมือน ราชวังอ่ะอ่าแต่อาหารจะอร่อยสู้เมืองไทยได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เพื่อนๆจะว่าผมนะไม่ผมไม่ได้สนับสนุนทุนจีนนะไม่ได้รับเงินมานะ บอกก่อนนะ มาชิมให้รู้เฉยๆว่าร้านอย่างเงี้ยมันขายอะไร โอเคไหม
อ่าเพราะเผื่อเพื่อนอยากงงงไงมามาเทสดู
รสชาติเป็นยังไงอ่า
อืม
แต่จริงๆนะ สิ่งที่เราไม่สนับสนุนคืออะไรรู้ไหมถ้าเขาจ้างคนจากจีน แล้วก็นำเข้าของจากจีนเนี่ยอันนี้ไม่ดี แต่ถ้าเกิดเขาจ้างคนไทยฮะเศรษฐกิจก็วิ่งเข้ามาหมายถึงเงินก็วิ่งเข้าคนไทยนะแต่ถ้าเกิดซื้อของจากซับไทยก็โอเค แต่เราก็ไม่รู้ว่าร้านนี้เป็นยังไง
แต่กูโทรมาเจอคนจีนสามคนแล้ววันเนี้ย
ชัดเลยถ้างั้นน่ะไปไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง
ขี้เมาจะหนักจะเต็ม อย่าพอแค่นี้ต้องเต็มเติมเข็ม ฮิฮิฮาลูกตลกในครัว เมื่อฟังเพลงเดือดต้องสนุกกันชัวร์
ใครสี่ซอที่อะไรวะ <laughs> ต้องบอกว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยหนักเลย ไม่ต่างกับการที่เราไปเที่ยวจีนเลยนะครับ ผู้จัดการคนจีน ส่วนน้องๆเด็กเสิร์ฟเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ติดชายแดนนะที่พูดภาษาจีนได้ส่วนใหญ่
ถ่ายได้นิดนิดนิดนึง
ไทยได้อังกฤษได้นะ ก็ประมาณนั้นเลย เรียกได้ว่าเป็นร้านของน่าจะเป็นเพื่อนๆชาวจีนที่อยู่ในบ้านเรานะ คนไทยมาก็จะยากๆหน่อยอาหารเนี่ยไม่คุ้นเลยผมบอกให้
เมื่อกี้สั่งกี่เมนู
สั่งไปหกเจ็ดเมนูอ่ะผมพูดให้ฟังนะเซอร์ไพรส์หมดแน่นอน ไม่เคยกินเลยสักเมนูหนึ่งไม่คุ้นเลย
อาจจะอร่อยป่ะก็ไม่รู้นะอาจจะอร่อยไหม
อะไรนะ ใช้คำว่าอาจจะที่ดีมากครับผมผมบอกเลยว่า
<laughs>
งานนี้เซอร์ไพรส์ทุกอันแน่นอน
พาเดินดูหน่อยไหมล่ะไหนๆก็มาแล้ว
รู้สึกแปลกๆนะตอนนี้รู้สึกเหมือนเราจะเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในนี้ผมบอกให้
คนจีนมาเลยว่ะในร้านอ่ะ
คือที่นี่มันจะเป็นกึ่งๆนี่นะคือมีอาหารของเขาที่เป็นยูนานนะแล้วก็มีอาหารที่เป็นหม่าล่าก็คือสั่งหม่าล่าเหมือนร้านทั่วไปได้
คือมีมีหม้อไฟด้วย
ใช่ ยิ่งเดินยิ่งเด่นว่ะแล้วคนมองทั้งร้านเลยเฮีย <laughs> ว่าแบบเฮ้ยมึงเข้าผิดร้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แอบกระซิบว่าอะไรรู้ป่ะคุณมาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวโดนกระทืบ ผมรู้สึกว่าเขานำเข้าทุกอย่างนะครับ
ใช่
ไม่ดีแล้วอันนี้เริ่มซีเลงแล้ว
คือพนักงานก็ไม่มีไม่มีไทยเลยกูถามแล้ว
ก็คือนำเข้าพนักงานด้วยนะคือจริงๆแล้วเราไม่ได้แบบแอนตี้เลยนะนะแต่ในความเป็นจริงอะสมมติถ้าเพื่อนๆอยู่ข้างหน้าได้เลยสมมติในความเป็นจริงนะแบบเพื่อนๆชาวจีนที่มาลงทุนในไทยนะผมก็อยากให้จ้างงานคนไทยเนอะ
เออช่วยช่วยช่วยกัน
แล้วก็ซื้อของจากไทยเนอะจะได้แบบกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราด้วยถ้านำเข้าหมดอย่างนี้เราก็ จี ดี พี เราก็ไม่เพิ่มนะ
ก็ ก็ซีเล้งอ่ะ
ใช่ซีเลงอ่ะอันนี้ ถ้าคุณเสียห้าสิบบาทคุณจะได้หมดนี่
ก็คืออะไรน้ำจิ้ม
ก็ไม่ต่างกับร้านหม่าล่า
ก็มีเอ็มบอกว่ามีผลไม้
ใช่ก็ไม่ต่างกับร้านหม่าล่าไม่ต่าง
ก็น้ำส้ม
นะ ครัวเขาก็ คือเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะซื้อของทุกอย่างมาจากที่จีนหมดเลยถ้าสังเกต อันนี้ห้าห้าสิบบาทก็กินน้ำฟรีทำไหมกินไหม
กินไหมล่ะ ซีเล้งไหมเนี่ย
มีผลไม้ฟรีด้วยน้ำนี่ก็น่าจะนำเข้ามาจากจีน
อ่า
อืม ก็ไม่คุ้นเลย ไปนั่งคุยที่โต๊ะไหม
ไปไปไป
เหมือนเราจะโดนเพ่งเล็งอยู่นะเพื่อน กูว่าเราโดนแน่วันนี้
ไม่เกี่ยวค่ะมันอยู่ในหัวน้ำจิ้มอยู่แล้ว
อ๋อมันอยู่ในน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะถ้าเป็นน้ำจิ้มก็คือจะเอาหัวละห้าสิบใช่ไหมคะ
คือห้าสิบบาทเนี่ยน้ำจิ้มฟรีไม่อั้นน้ำดื่ม
ห้าสิบบาท ใช่ไม่อ้าง ไม่อ้าง
ผลไม้ไอศครีม
ใช่ ใช่ค่ะใช่แต่ถ้าเป็นน้ำค่ะมัน
อ๋อ โอเค อ่าถ้าเกิดน้ำเปล่าก็คือสั่งแยก
อ่า
เบียร์เหล้าสั่งแยก
ใช่
อ่าคนไทยปะเนี่ย
น้ำแข็ง
ไม่ใช่โอเคโอเคไทยใหญ่
ไทยใหญ่ค่ะ น้ำแข็งก็ฟรีค่ะ
น้ำแข็งก็ฟรีโอเคครับก็ดูโอเคหลายอย่างนะอาหารฟรีไหม อ๋อโอเคโทษโทษหยอกหยอกหยอกใกล้แล้วกูใกล้แล้วกูว่ากูโดนซีเลงแล้วตอนนี้ เมนูแรกแบบสมมติมาคนเดียวเขาบอกมีเหมือนกันเป็นบะหมี่ไก่เตาฟืนสักอย่างนะ โอ้โหนี่นะคือสมมติว่าคุณมาคนเดียว นี่เก้าสิบบาทเองนะผมไม่รู้ว่ามีแวตมีอะไรบ้างนะแต่ว่าเนี่ยเก้าสิบบาทได้จานอีกแล้ว
ไหนไหนชิมชิมชิมหน่อย
ให้น้ำซุปมาด้วย นะเดี๋ยวลองชิมน้ำซุปก่อนไหมน้ำซุปเปล่าก่อนนะ ดูว่าเหมือนเมืองไทยเปล่า อร่อยอยู่
อ่าโอเค
คล้ายๆอ่ะดูนะไก่เนี่ยให้มาแต่ว่าติดติดกระดูก ไม่เยอะมาก มีมันฝรั่งด้วย มีนี่อันหนึ่ง เก้าสิบบาทโอ้โหน้ำมันเต็มเลยว่ะ เก้าสิบบาทแพงไหมก็คงไม่ได้แพงมากนะลองชิมก่อนนะ มันคือผัดหม่าล่าเลยอะ
บะหมี่แห้งหม่าล่าอย่างเงี้ยป่ะ
เออคล้ายๆผัดหม่าล่ามา อ่ะลองชิมไก่ มันคือไก่รวนหม่าล่าเลยมีรสชาติเค็มเผ็ดชาเหมือนหม่าล่าเป๊ะเลยอืม
เส้นเป็นไงเส้นดูดีนะดูหนาๆป่ะ
เส้นก็ดูดี เฮ้ยว่าไม่ได้ว่ะโปง
ถึงใช่ป่ะ
อ่ะบอกว่ารสชาติดีไหมรสชาติดี คล้ายๆกินหม่าล่าทั่ง เส้นเหนียวนุ่มเส้นใหญ่เหนียวนุ่มคล้ายๆกินหม่าล่าทั่งก็คือหม่าล่าผัดแบบที่เราเคยกินอะนะ แต่มาในรูปแบบมากับบะหมี่ น้ำมันเยอะไปนิดนึงแต่ตรงนั้นโอเค รสชาติผมว่าไม่น่าเกลียดนะผมว่าโอเคอะ ถ้าไม่ติดเรื่องมัน เฮ้ย อันนี้ที่เราสั่ง อันนี้คือเป่าฮื้อไก่เตาฟืนหม่าล่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ค่อยออกอะ ที่เขาเขียนนะเหมือนซุปเป่าฮื้อไก่เตาฟืนมันฝรั่งคือที่นี่ก็คือสั่งอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็สั่งพวกเครื่องมาจุ่มได้อีกนะ มันก็จะคล้ายๆหม่าล่านั่นแหละ
เติมน้ำได้ป่ะอย่างเงี้ย
เติมได้เขาบอกคุณดูดิ มันก็จะมีไก่อะผมว่าไก่เป็นตัวเอาง่ายๆนะหั่นเป็นชิ้นติดกระดูกแล้วก็จะมีตัวกระเทียมมีขิงมีมันฝรั่งมีต้นหอม
เฮ้ยแต่แปลกไม่เคยเห็นแบบนี้ว่ะ
ไม่เคยผมลองกินนะ
กินได้ปะเนี่ย
แต่ผมเดาว่ากูน่าจะปวดขาอีกแล้วแหละผมเดาว่าถ้าเกิดเขาทำซุปนี้น่าจะสดได้ถูกป่ะมันต้องสดได้ดิใช่ไหมถ้าเขาทำมาแบบนี้
มันดูมันติ๊กติ๊กอ่ะมันไม่เหลวเท่าไหร่นะ
อ่ะงั้นลองดูนะลองซดดูนะ
อืม
เฮ้ยแต่ว่ามีความรู้สึกมันมันจะอร่อยว่ะอ่ะลองดู โอ้ยเฮียแม่ง
เป็นไง
คือมันมีความคล้ายหม่าล่านะแต่เข้มข้นกว่านัวกว่าน้ำซุปมี body มากกว่า ว่าไม่ได้ว่ะเฮ้ยอร่อยว่ะ
รอ
สัตว์อร่อยเฉย <laughs> เราไม่เคยเจอรสเนี้ยในอุ้ยตายแล้วใครเปิดเพลง
อ๋อมีมีมีเต้นเหรอเป้ มีเต้นว่ะ
complain เลย
ฮะ
แต่งตัวมิดชิดไป <laughs> เฮ้ยมันแปลกนะเราไม่เคยกินหม่าล่าแบบนี้นะอาจจะเป็นสไตล์ยูนานแบบผมก็ไม่แน่ใจนะ
อืม
ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยน้ำจิ้มเขาก็แตกต่างแต่ผมมากินกับไก่ที่เขาให้มา ต่างหมดแต่อร่อยไหมเฮ้ยผมพูดผมว่าอร่อยว่ะแต่ยังมีความเป็นหม่าล่านะรอเมนูต่อไปเลยตอนนี้ก็เดี๋ยวผมสั่งอะไรมาจุ่มด้วยตอนนี้อยากกินหม่าล่าแล้ว <laughs> กินไหมกินว่า
<laughs>
อาหารสั่งไปเต็มเลยแต่ว่าออเดอร์ยังไม่มานะแต่ว่าเนื้อสไลด์มาก่อนพอกินน้ำซุปมันอร่อยนะเราก็เลยอยากกินแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอยากกินหม่าล่าเลยนะทีเนี้ย ก <laughs> ลายเป็นกูรีวิวหม่าล่าไปแล้วตอนนี้ ไม่ <laughs> เป็นไรนะอ่ะลองกินเนื้อเขา โหเนื้อเขาโคตรน่ากินเลยนะ จุ่มลงไปนะ ฮ้อนๆ เพราะเมื่อกี้ไก่มันมีแต่นี่นะ
เออต้องแคะอะ
ไก่มีแต่กระดูกนะ น่าจะฟินกว่าเมื่อกี้น้ำจิ้มเขาอร่อยนะ ก็เป็นคนละ feel กับหม่าล่าจริงว่ะแตกต่างน่าจะคนละแบบนะอร่อยดีนะ รู้จริงกุ้งเขาเอาลงเลยไหม
ลงเลย
อ่าลงไปเลย โอ้โห น่าจะ เพิ่งเปิดแล้วนะ
ไอ ไอติมเหรอ
โอ้ยที่ยิ่งกว่า เหมือนพวกเชอร์เบตอะ ลงไปเลยนะกินมาสักพักก็ยังไม่ค่อยคุ้น <laughs> กับบรรยากาศกับทุกสิ่งทุกอย่างนะอ่ะกินเนื้ออีกสักหน่อยแต่กินอย่างนี้แล้วรู้สึก comfort ขึ้นเขาเรียกว่า comfort ขึ้นนะดูเป็นหม่าล่าที่แบบดูเข้าถึงง่ายขึ้นอ่ะ ไปครับ เยี่ยมเลย อันนี้เมนูที่เราสั่งไปนะมี ซุปเนื้อยูนานเขาบอกมันฝรั่ง เส้นผัดผัดอะไรไม่รู้
พริกหยวก
ผัดพริกหยวกแล้วก็มี เนื้อแดด ผัดเนื้อแดด
อันนี้แปลกสุดเลย
มาคุณก็เห็ดหูหนูแต่น่าจะใช้เนื้อใบพายนะดูดิมันมีแกนตรงกลางอ่ะลองดูนะเป็นไง
ลองก่อนเลย
เนื้อแดดเดียวมีรสชาติเค็มๆแล้วมาผัดใส่ผงมาล่าเหมือนใส่ผงมาล่าเลย เฮ้ยกินกับแก้มกูว่าเพลินเลย เหมือนผัดพริกแห้งไก่ผัดพริกแห้งมาล่าอย่างนั้นเลยเปลี่ยนเป็นเนื้อแดดเฉยๆถ้ากินเก๊กฮวยนี่คือใช่เลย ซุปเนื้อตุ๋นยูนาน
ดูดีนะ
กูดูยังไงก็ต้มแซ่บตอนนี้เหมือนต้มแซ่บมากแล้วใส่เครื่องในเหมือนต้มแซ่บบ้านเราเลย
ดูดีนะ
ดูดิ รสชาติมันจะออกทางไหนวะ สีสันเหมือนนะเหมือนต้มแซ่บไหม อยากลองดู แปลกมาก
ดูดูผ่านนะดูจากหน้าเนี่ย
เหมือนมันเหมือนเหมือนใส่พวกเขาเรียกว่าอะไรอะพวกแบบเต้าเจี้ยวอะ พวกพวกถั่วผัดอะ รสชาติแปลกแต่อร่อย ลองกินเนื้อนะ คือมันคนละทิศทางกับต้มแซ่บบ้านเราเลยอะ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่แปลก แปลกไปหมดนี่นี่
ชอบไหมชอบไหมอร่อยไหม
เอาจริงๆได้ปะ
เออ
ชอบหม่าล่ามากกว่า อันนี้แปลกเลย กลิ่นมันแปลกเดี๋ยวมึงลองกินกลิ่นมันแปลกมันฝรั่งอันนี้ไม่ได้ไม่ได้หวือหวามากเราเคยกินแล้วเนอะตามร้าน มันฝรั่งเส้นไปผัด อ่ะลองดู อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรนะเขาบอกเขารังผึ้ง
รังผึ้งทอดอย่าง
รังผึ้งทอดไปผัดเฮ้ยมันเป็นตัวผึ้งเลยเว้ยพวกดูดิ ตัวอ่อนผึ้งอ่ะ เห็นปะ
เออ
มันยังมีหัวอยู่เลยอ่ะ
ก็อารมณ์รถด่วนปะ
คล้ายๆ เหมือนกินแมลงทอดบ้านเราเลย มันว่ะ มันมันเค็มๆนัวๆคุณไว้จานนี้เท่าไหร่ ห้าร้อยแปดสิบ
เนี่ยนะ ซีเลงแล้ว
กินกินรสด่วนบ้านเราเหมือนกันเลย เผื่อๆดีกว่าด้วย จนกูจะอิ่มแล้วเฮียยังสี่ซอไม่สบอีก คือต้องบอกว่าร้านนี้นะเขาไม่ได้ทำ target เขาอะไม่ไม่ใช่คนไทย อ่ะถูกมาเห็นด้วยไหมเพื่อนๆที่มานั่งเนี่ยทั้งบรรยากาศนะแล้วก็การสื่อสารผู้จัดการนู่นนั่นเนี่ยอาหารเนี่ยเขาทำมาเพื่อคนจีนเลยเราก็แหลมเข้ามาแต่ต้องขอชื่นชมบริการดีมากดีจริงๆอ่ะยอมรับเลยว่าดูแลดีมากเปลี่ยนจงเปลี่ยนจาน
ใช่
full service สุดๆอาหารถูกปากไหมบางเมนูค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับเรานะ
คือสื่ออาหารจีนอ่ะ
อาหารจีนก็จริงๆเนี่ยถ้าผู้ผู้ประกอบการดูอยู่ก็อาจจะอยากให้แบบสร้างอาชีพให้เพื่อนๆคนไทยบ้างเล็กน้อยก็ดีนะจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจแถวนี้หน่อยนะ
ก็ได้สื่อสารกับคนไทยได้ง่ายขึ้นด้วยนะ
ใช่อาจจะได้กลุ่มลูกค้าอีกอันหนึ่งจริงๆเนี่ยผมก็แอบชอบ service ที่นี่นะแล้วก็อาหารบางตัวก็แอบชอบใครอยากมาลองก็มาลองได้ชื่อร้านอะไรนะ
ยูหนานไม่ต้องบอกอยู่ไหนตัวนี้อยู่ไหนตัวนี้คือตรงไหน
ซอยซอยโยธินพัฒนา
อ่า
ซอยเพออะซอยเพอเก่าอะซอยยีแลกอะเออนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ตรงนี้สิบสามเหรียญเก่าวะ
<laughs> อ่าใช่ใช่
เออก็มาได้ที่รถสะดวกสบายร้านสวยแล้วก็มีสนามเด็กเล่นให้น้องๆด้วยนะครับไอติมฟรีไม่อั้นนะผลมงผลไม้ คุณว่ามันดีเท่าไหร่วะ
เออลองดูบินไหม
ดูบินไหม
เออเออ
ผมผมเตรียมไว้แบบเกือบหมื่นนะผมว่า
นั่นไหน ไหนไหนลองเช็คบินดิ
ตอนนี้เราอยู่กันกี่คนต้องดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคนเด็กหนึ่งมาดูเท่าไหร่โอเคไหม
ไปไปไปลอง
ลุยเช็คบิลหน่อยจ้ะ ให้ทาย เลขที่ออก
ห้า ห้าพันสี่พัน
ห้าพันเท่าไหร่
หกพัน
หกพันเฮ้ย ใครทายห้าพัน
สี่ห้าพันอ่ะ
ทายห้าพันเหรอห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาท
อ้าวทายถูกจ่ายดิ <laughs> ไปละ
เฮ้ยไม่แพงนะถ้าเรามากันหกคนก็ไม่ถึงพัน per head ไม่ถึงพันน่าครบก็ประมาณก็ประมาณ ซี ยู เค อ่ะเท่าไหร่มาเลย ขอโทษจะจ่ายเฮีย <laughs> ก็ตก per head ประมาณคนละพันนะเท่าอิ่มๆนะ
อืม
ก็ไม่น่าเกลียดนะ
ก็อิ่มนะ
ก็โอเคใครบ้านอยู่เลียบด่วนก็ลองดูแล้วกันนะ
ก็มาโนว่ามาจีนอ่ะเทสไปจีน
เออแต่ แต่คุณได้บรรยากาศแน่นอน
<laughs>
เดินเข้ามาบอกห้าคนงงเลยอะ <laughs> ต้องเรียกคนพูดไทยได้มาอะไรอย่างเงี้ยคุณชอบไหมอ่ะตากล้องชอบไหม
กลางกลางกลางๆแต่ว่าก็ได้ประสบการณ์ใหม่ที่ดีนะก็ลองดู
ตะกุกตะกัก <laughs> พยายามจะพูดให้ดูดีอ่ะส่วนตัวพูดตรงว่าไม่ไม่ถนัดมณฑลนี้แล้วกันนะเออคือจริงๆถ้ามี per head พันหนึ่งก็ก็อาจจะไปเข้า ซี ยู เค อ่ะไม่ก็มังกรอ่ะมังกรชื่ออะไรนะ
สุดตาเสียเหรอ
สุต้าเสียไม่ก็ฟลาเวอร์อ่ะรู้สึกถนัดกว่าในการกินหม่าล่านะอันนี้เหมือนฝืนๆอ่ะแล้วสุดท้ายเราก็สั่งมากินหม่าล่าอยู่ดีถูกไหม
อืม ใช่
เหมือนเราถนัดกว่าอะไรเงี้ยนะส่วนใครที่มีเชื้อสายจีนหรือเคยไปจีนแล้วชอบอะไรพวกนี้ก็ตามมากินแล้วกันนะครับโอเคไหม
อ่าก็ลองดู
วันนี้ไม่ได้ดื่มนะไม่ได้นอนเลยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็ดูหน่อยๆดูเหนื่อยๆนะแต่วันนี้จริงๆตั้งใจจะถ่ายแถวเลียบด่วนไงซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าใหม่ที่สุดในเลียบด่วนแหละมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู
โอเค
เจอคลิปหน้าครับ